กราบสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel mib Man In Bike ฮะวันนี้ไม่ได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นแต่อย่างใด แต่ว่าเป็นร้านกาแฟร้านเล็กๆในหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะฮะ ชื่อร้าน The Aura Cafe นะฮะ เป็นร้านกาแฟชิคๆสไตล์ญี่ปุ่นนะฮะ ที่ผมแต่งตัวอยู่นี้ก็คือบริการทางร้านนะฮะ สามารถเช่าชุดได้นะฮะห้าสิบบาทเอง ห้าสิบบาท สามารถแต่งตัวได้แบบนี้แล้วก็บรรยากาศญี่ปุ่นญี่ปุ่นแบบนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาจะพามาชมบริเวณโดยรอบ ว่ามันน่านั่งขนาดไหนแล้วก็เครื่องดื่มอร่อยมากไหมอะไรฮะ รับชมกันเลยนะครับ นี่ก็คือนางแบบจำเป็นของผมนะฮะ
โอเค
<laughs> เปลี่ยนชุดแล้วนะฮะ เป็นชุดกิโมโนที่ทางร้านบริการนะฮะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมในร้านนะฮะ ตอนนี้ก็ใส่รองเท้าเขาเรียกว่ารองเท้าอะไรวะอ่าในร้านนะฮะโอเคตรงนี้ก็จะมีบริการเค้กเค้กด้วยนะ เค้กนี่ก็คือทางร้านรับมาใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะรับมาค่ะ
แล้วก็จะมีบริการเครื่องดื่ม กาแฟชาเขียวนะฮะ ช็อกโกแลตพวกอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ร้านเปิดมานานหรือยังเนี่ย
ได้เดือนหนึ่งแล้วค่ะ
เดือนหนึ่งฮะ โอ้โห
ใช่
แสดงว่าเรานี้ได้อะไร insight insight มากนะฮะ แล้วก็ได้การได้หลังจากที่เปิดมาเดือนหนึ่งเนี่ย การตอบรับเป็นไงบ้างพี่
การตอบรับดีค่ะ
ดีอยู่ใช่ไหมฮะส่วนใหญ่ลูกค้าจะมาช่วงไหนครับ
ใช่ค่ะ ก็คือถ้าเสาร์อาทิตย์ก็คือคนเต็มร้านเลยค่ะ
เสาร์อาทิตย์คนเต็มร้าน อ๋อ แต่วันธรรมดาก็จะประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ ธรรมดาก็คือแบบมาเรื่อยๆค่ะ
มาเรื่อยๆอืม
ใช่
นี่ฮะ บรรยากาศในร้านนะครับ ก็จะมีมุมถ่ายรูปเยอะมากนะฮะ
เปลี่ยน
อืม เอ๊ะ นี่สาวญี่ปุ่นที่ที่ไหนนี่
ชาเขียวอร่อยมากค่ะ หอมกลิ่นชาเขียว แบบกินอืมอะไร
สวัสดีค่ะ
พอแล้ว
さよならが君には言えないから二人出会った場所に時間を戻して。
Yeah, yeah. I hate you, girl. だから you can hate me now. You can hate me now. Yep, yep. Uh.
Drop it now.
I give you all my everything. 君のことだけを見つめていたよ。変わらぬ想いで愛してるって言葉だけを信じてみようって言い聞かせてみたのに、
Uh, uh,
恋人みたいに
uh-huh. Like that.
手つないで歩けなくても
That's right.
優しい言葉で I need to hear your love.
Uh, uh.
さよならが君には言えないから、二人出会った場所に時間を戻 して
Yeah, bring it back, bring it back.
最初から君だけを見つめていたら、きっと二人は今も抱き合っていたよね。
Uh, yep. Uh, maybe I'm so 純情だったのかも恋に臆病で超不器用関係にも疲れてしまった君の
อันนี้น่าจะเป็นชาแบบญี่ปุ่นใช่ไหม
思い時の Step along 恋のブラックホールにはまってなるビーコン深いに危険信号どこまでも深く We fall and fall 二人の関係は今でも現在進行形好きになってく君に首だけ Stand by 運命の交差点それそうだって君も俺もいたね恋人 No chance no chance 聞かないお互いを好きになってしまったこれって本当重症 Can't be your friend can't be my friend 最初から分かってたこと本当的な表情いい加減切なきゃ恋の
ไม่ มีอะไรจะพูด
ร้อนไหมฮะ
因果点言い聞かす君とは今日までって幕
ร้อนไหม
ไม่ร้อนเพราะอากาศเย็นสบาย
閉じるRomeo and Juliet さIt's time to end
ตามธรรมชาติเพราะธรรมชาติของเมืองไทยบ้านเราแถวตามหมู่บ้านอากาศก็จะไม่ร้อนมาก
our love thing.
อืม <laughs> นั่นนะเพราะมันมีพัดลมอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
น่านั่ง
เขาไม่นั่งพับเพียบนะญี่ปุ่น
นั่งยังไงอ่ะ
เขาต้องนั่งทับขาแบบเกาะซ้อนขาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเออเขาต้องนั่งประมาณนี้ <laughs> เออ
I know how you're feeling and
ปลุกมือหน่อย
อยากถ่าย รูปแล้ว
you know how I'm feeling.
ปลุกมือหน่อย
I'm gonna miss.
<laughs> เอาละครับทั้งหมดนี้ก็คือ The Aura Cafe นะฮะ ร้านกาแฟร้านเล็กๆในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง อย่างสโลแกนที่เขาว่ากันไว้นะฮะ กาแฟรสชาติค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็มีเค้กให้บริการด้วยสำหรับท่านใดที่สนใจอยากที่จะแวะเวียนเข้ามาก็มาทางเส้น ถนน ขุขันธ์เอ้ยไม่ใช่อุทุมพรปางกู่เนาะ เข้ามา หรือถ้าไม่มั่นใจก็สามารถตั้ง Navigator มาได้ว่า The Aura Cafe นะฮะในอำเภออุทุมพรพิสัย สำหรับวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะฮะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆออกมานะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ